สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับช่องพริกไทยดำ Channel คลิปนี้จะนำเสนอผลการแข่งขันแบดมินตันเปโตรนัสมาเลเซียโอเพ่น 2026 รายการเวิลด์ทัวร์ระดับซุปเปอร์ 1000 ชิงเงินรางวัลรวม 1,450,000 เหรียญสหรัฐ รอบ 8 คนสุดท้าย หรือรอบก่อนรองชนะเลิศ เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยว เม รัชนกอินทนนท์มืออันดับ 7 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 7 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับเฉินยู่เฟย มืออันดับ 4 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 4 ของรายการจากประเทศจีน ผลการแข่งขัน เมรัชนก แพ้ไป 0-2 เกม ด้วยสกอร์ 13-21 14-21 เฉินยู่เฟย คือมือปราบนักแบดมินตันไทยในรายการนี้ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ จับคู่กับเฟรมสุพิศราเพรียวสามพราน คู่มืออันดับ 3 ของโลก และเป็นคู่มือวางอันดับ 3 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับเกสเปอร์ท็อป จับคู่กับอเมเลียแมกแกลุน คู่มืออันดับ 11 ของโลกจากประเทศเดนมาร์ก ผลการแข่งขันต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่คู่ของเดชาพลกับเฟรมสุพิศราจะแพ้ไปแบบสนุก 1-2 เกม ด้วยสกอร์ 12-21 21-8 และ 19-21 ประเภทชายเดี่ยว วิว กุลวุฒิวิทิตสาร มืออันดับ 2 ของโลก และเป็นมืออันดับ 2 ของรายการ ลงทำการแข่งขันกับอเล็กลาเนีย มืออันดับ 8 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 7 ของรายการจากประเทศฝรั่งเศส ผลการแข่งขันต้องเล่นกันถึง 3 เกม ก่อนที่วิวกุลวุฒิจะชนะไป 2-1 เกม ด้วยสกอร์ 15-21 21-10 และ 21-13 เข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ